ครับ สวัสดีครับ ใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอม กินมันคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอโจ Channel เนาะ โอ้กินเที่ยวฮาเฮ by โจ Channel ครับผมมื้อนี้ครับไอโจพามาทำเมนูกับข้าวเด็ดๆครับซัมยังอีกแล้วครับซัมยังครับแต่นี่เป็นรสน้ำครับซัมยัง chicken ราเมนซัมยัง เป็นรสน้ำครับ เราจะมาทำต้มมาม่ากินสไตล์สูตรของไอโจ Channel ครับ ไม่คือเขาดอกเฮ็ดต่างกันไป แต่มันต้องมีทีเด็ดของไอโจอยู่นั่นแหละโอเค โหลดตามครับโหลดตามโหลดตามชุบ นี่ครับก่อนอื่นเรามาต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ เห็นปะ โอเค รอน้ำเดือดครับนี่ครับส่วนผสมของไอโจจะมีครับ ผักสลัดครับอันนี้หมึกครับหมึกยักษ์ จะไปได้หมึกยักษ์มาก แล้วก็จะมีผักต่างๆครับก็มีถั่วงอกครับถั่วหอมผักชีมะเขือเทศครับเราจะทำแบบรสชาติสุดแซ่บครับผม เราตั้งน้ำให้เดือดก่อน
อืม
นี่ครับ พอน้ำเดือดแล้วได้ทีแล้วเราก็ใส่หมึกยักษ์เข้าไปครับ
เอาหนึ่งบาทใช่ไหม
เพราะมันที่สุกอย่างหน่อยนึง
บ่เครื่องของแม่
ใส่เข้าไปก่อนเลย
เอา
ตามไปด้วย เส้นมาม่า เส้นหมี่ราเมงของเราครับเส้นเหลืองสวย นี่จะเป็นวงกลมแล้วครับเนี่ยมันจะเป็นวงกลมถ้าเป็นมีน้ำมันจะเป็นวงกลม จะทำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกครับ เครื่องเคียงเราต้องเยอะไว้ก่อน นี่เครื่องปรุงครับ ใส่เข้าไป มีอะไรใส่เข้าไป ซอส เผ็ดแน่นอน ทั้งเผ็ดทั้งขิวแล้วเขาสีเอาผักเขาดับกิน
ไปเด้อเราก็ไป เราวันนี้คือว่า
ชึบ
นี่
ตามด้วยไข่ครับนี่ใส่เข้าไปไข่เขาใส่เป็นลูกๆไปเลย
เออ ที่มาจากบ้านขวามือบ้านหลังก็แบบแนมเห็นว่าหลังสูงเก่าๆขวามือ
ชุบ บอกว่าต้องไปรับเขาหนาอันนี้ สีสันน่ารับประทานอีหลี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 
เห็นบ่ยังเห็นบ่ ยังอยากเห็นอยู่ดอกแย่อยู่
โจจะปรุงรสชาติไปเลยเด้ กลัวไม่เผ็ดพอครับ
ไม่แย่ ไม่แย่
ใส่พริกป่นเข้าไปครับ
ออกมาหาเพิ่นอยู่หน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวคนมารับเสือสีแดงนะจ้ะเด้อสีแดงอยู่หน้าบ้านเด้อ
พริกไทยครับใส่เข้าไปครับ
จ้า
น้ำตาลครับใส่เข้าไปครับโอ้โหสุดยอด นี่ผักใส่เข้าไปครับ สุกได้ที่ สุกได้ที่กินได้เลยเป็นไงโอ้สุดยอด เข้มข้นอีหลีครับ ชิมรส โอ้สุดยอดอร่อยเข้มข้นครับ ปลาอีกหน่อยนึงลงตัวเลย ปิดแก๊สชุบนำหน้าหาดชุบ สุดยอด เสร็จเรียบร้อย โอ้เป็นตาแซ่บเลยครับ มันเป็นตาแซ่บหรอกแซ่บแซ่บ สุดยอดครับร่างกายงานสั่ง ไปเดี๋ยวไปกินกัน พร้อมเสร็จแล้วครับนี่ครับของไอโจทำเสร็จเรียบร้อยครับ ซัมยังแบบน้ำแต่ว่ามาต้มในสไตล์ของไอโจ Channel ครับผมเป็นไงหน้าตาเดี๋ยวเสียมาเบิ่งเด้อ นี่ครับหน้าตาโอ้โหเต็มถาดเลยครับถาดบอกแง่ครับใส่มาเต็มถาดเลย สุดยอดร่างกายงานสั่งเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับ ถ้าว่าผู้ใดจะอยากลองซิมแบบว่าสไตล์ของไอโจ Channel แล้วแบบเมนูเด็ดๆแบบนี้เดี๋ยวลองทำตามเบิ่งครับสุดยอด เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอปลามาครับกินความกันเฮาไอโจเทน้ำก่อน ต้มใส่ปลาหมึก ยักษ์พร้อมโอ้โห โจไปได้ปลาหมึกยักษ์มาไปตกไอ้อยู่ทะเลใกล้บ้านนะครับตกได้ปลาหมึกยักษ์ มาเด้อมาเด้อผู้ใดมักกินแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดนี่ครับ นี่เห็นบ่ปลาหมึกยักษ์ สิ้นบางใหญ่ต้มแล้วสิ้นซ้ำนี่นะเงือดลายวะแต่ว่าเส้นได้หลายครับเส้นเหนียวนุ่มครับ นี่ครับ ใส่ไข่2 ฟองสุดยอด แล้วรสชาติเข้มข้นมาก นี่แหละข้าวเช้าไอ้โจกินตอนเที่ยง ใส่หอยบะเขือเทศนะมีที่ใดนะ มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับผม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วลูกน้องมารออีกแล้วเต็มเลย มื้อนี้ แต่ก็มะเขือเทศแล้วบำรุงผิวครับผู้ใดว่าผิวบ่ค่อยดีผิวพรรณบ่ดีอยากผิวพรรณดีคือไอ้โจต้องกินมะเขือเทศหลายๆครับ ยอดเป็นไงเนี่ย แต่แซ่บแต่แซ่บเนาะ เส้นเหนียวนุ่มมาก นะครับ ปลาหมึกยักษ์ อายุอีหลาอยู่เอ้ยอยู่ข้างในบ่น่ะ ไอ้ยุ้ย ไอ้สาวอยู่ข้างในบ่ บอกเอาเป็นขนมจีนแม่โจนะเร็ว เส้นขนมจีนนะ ใช่ โอเค thank you ของไอโจครับเมื่อกี้เพิ่งได้ออกมาลืม เกินโจชาแนลนะครับส่วนขนมจีนอบแห้งครับผู้ใดสนใจสั่งซื้อได้ครับ สนับสนุนช่องเนาะ โอ้โหอยู่เส้นมันเหนียวมากเลยครับ ไม่น่าหล่ะของเขาดีจริงเนาะของเกาหลีแต่ว่าเขาต้องมาปรุงในสไตล์ของบ้านเขาครับแบบสไตล์ของไอ้โจชาแนลนี่สุดยอด น้ำนี่ให้คุกอีกหน่อยนึงสุดยอด ไม่ต้องใส่น้ำหลาย น้ำลายสอกันเลยทีเดียวใช่ไหม เต็มปากเต็มคำเนาะ รสชาติจะออกแบบหวานกลมกล่อมอ่ะ มันมีไข่ลงสองฟองไง ใส่ไข่ไปมันก็เพิ่มความมัน เข้มข้นมาก เบิ่งไก่ครับไก่เบิ่งไอ้โจ๊กนี่เขา ไก่ยืนเบิ่งมื้อนี้บ่ให้ไก่กินให้ไก่มันนั่งเบิ่ง แซ่บแซ่บ กุ๊ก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  กินบ่ ฮัลโหล บ่ให้กินหรอกเนาะให้มันนั่งเบิ่งซื่อเนาะ เดี๋ยวมันสิติดคอไก่ รสเต็มปากเลยจู่ๆกับบ่มี ผักกรอบหวานอร่อยผักสลัด สุดยอด ไก่ย่างคน สุดยอดครับนี่ไม่ได้ รับเป็นหน้ากล่อง หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เข้มข้นดีป่ะ พอให้ไก่กินเนาะ ฝากไว้ครับ เส้นขนมจีนอบแห้งครับของโจชาแนลเนาะ เป็นที่แบบกำลังเป็นที่นิยมตอนนี้ครับแฟนคลับซื้อไปหลายคนกับคอมเมนต์บอกครับกำลังเป็นตาแสบครับกำลังกินดีครับเส้นเหนียวนุ่มครับ ลองสั่งเข้าไปกินดูนะครับ กินน้ำก่อน อิ่ม อิ่มกันเลยทีเดียวครับงานนี้คนทางบ้านอิ่มบ่อิ่มบ่ อิ่มบ่อิ่ม อิ่มบ่อิ่ม <laughs> อิ่มบ่อิ่ม <laughs> ไอโจอิ่มแล้ว มาฝากไว้ครับของไอโจครับช่องโจ Channel นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งของแยกสิงกินแซบครับลิงก์การติดตาม ช่องสองช่องนี้ผมว่างไว้ ตรงท้ายคลิปครับกับ รับรีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆครับสินค้าต่างๆผู้ใดสนใจก็แอดทักมาครับข้อมูลการติดต่อไอโจก็ว่างไว้ในข้อมูลใต้คลิปใต้ลิงก์นะครับ กำหนดปุ่มติดตามเด้อก็จะมีไลน์ Facebook เบอร์โทรศัพท์ Messenger มีครบหมดเลยครับก็ แอดเข้ามาคุยกันสิสั่งซื้อของกับเขาไปเบื้องต้นไหนก็ได้ครับสั่งซื้อเส้นขนมจีนอบแห้งของโจเลยเนาะ ก็ฝากไว้ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ เอาจังไงบ่ <laughs> บ่เอาไว้คลิปหน้าครับเดี๋ยวที่ โชว์สเต็ปเด่นให้เบิ่งถ่ายน้องสมกัน มื้อนี้น้องสมต้องไปโรงเรียนครับโอเคครับขอบคุณมากไหมครับสำหรับคลิปนี้จบส่ำนี้เนาะครับผมสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอมกินคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอโจ channel เนาะ